กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผม ICER4ZER Channel นะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา bye bye season สี่ของเรานะครับ เป็นนี้เป็นวันสุดท้ายที่ บูธ season วันนี้เขาจะรีนะครับ ก็ในบูธมันก็จะแจ้งว่ารีวันที่หกนะครับ ตอนตีสี่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆเอ่อเล่นได้เวลที่เท่าไหร่นะครับ แต่ของผมนี่อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็น่าจะตันอยู่แค่นี้นะครับ ผมทำรายอาทิตย์ครบรายวันครบทุกวันเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับบูธ season ด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกันในโหมดสุดโคนเลยจ้า ไปลุย โอเคครับผมก็กลับมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ วันนี้เราก็ นักสืบลุยๆกันไป คือวันนี้นะครับวันที่ห้าเนี่ยมันมีการอัปเดต patch นะครับ ทั้งใน Play Store App Store แล้วก็ในเกมด้วยนะครับ ซึ่งปกติของผมเนี่ยตัวนักสืบก็จะมี skin ที่เป็นจอมโจรคิดอยู่แล้วเนาะ แต่กลายเป็นว่าเออมันไม่ มันไม่ได้มาเขาเรียกยังไงอ่ะ มันไม่ได้มี skin ให้อ่ะครับ มันต้องไปอัปเดตในระบบของตัวที่ห้องแต่งตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถที่จะ ให้มี skin ออกมา <laughs> ทั้งที่เนี่ยตอนนี้ผมใส่ skin S อยู่แต่ว่ามันไม่โชว์ออกมานะครับ มันเป็นตัวที่ไม่มี skin เลย เพราะฉะนั้นก็คือตอนวันนี้อัปเดตค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรก็ อย่าใช้เน็ตกันนะครับ มันเปลืองนะครับ พยายามใช้เอ่อ Wi-Fi ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม <laughs> เพราะว่าด้านในเกมนี่ดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณโอ้โหหลายไฟล์มากเลยนะ เยอะมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าเมกครับผม ซึ่งผมยังไม่เสร็จเลย แค่ว่าผมเอาโหลดมาเพื่อเล่นกับกิจกรรมอะไรต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ โหมดผ่อนคลาย ถ้าสมมติเราไม่ดาวน์โหลดมันก็ใช้ไม่ได้เล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้แค่จัดอันดับแล้วก็คลาสสิกธรรมดา โอเคครับผมตะกี้ผมแตกไปนะครับ <laughs> โดนลูกกอล์ฟไปซะ ห้องเบลเลอร์เลย ลุยลุย ตานี้เราก็เจอแมวขาวนะครับ แมวขาวปะทะหนูนักสืบสี่ตัว <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือจะแพ้นะครับ อ้าวเดี๋ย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 วอ๋อนึกว่าเขาจะมาแกง อืมก็มาดิครับหนีดิครับรออะไรล่ะครับ อย่าไปโซนกับแมวขาวครับ เล่นยากครับ <laughs> โอเค ห้องนี้มีแต่ อาหารเลยนะครับ นมเยอะแยะตะแปะขวด มีก็ดีครับ เพราะว่าบางทีหมดศึกโคนเนี่ย ไม่มีอาหารให้กินนะครับ ผมเคยเจออยู่รอบนึงเล่นกระบี่ทัฟฟี่ โอ้โห ไม่มีอาหารให้กิน แล้วมันจะไปใส่หมวกได้ยังไง ก็คือก็เก็บจากเศษแก้วอะเนาะ แต่กว่าจะได้นี่นานมากนะครับ โอเค ตอนนี้แมวเขาตามไปอยู่นะครับ ผมก็เอาให้คนอื่นเขามาดันไว้ด้วยละกัน จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ตอนนี้แมวเวลเท่าไหร่ไม่รู้ แต่หนูเพิ่งเลเวลสามเท่านั้นเอง มันใช้ skill อะไรยังไม่ค่อยได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ส่วนตรงนี้ก็ห้องน้ำหอม น้ำหอมเยอะมาก มึนกันมัน มันกันมึน โอเค อ้าว อ้าว แมวจะแตก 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 ล่วงอย่างนี้ล่วง <laughs> หนีดิครับ รออะไรล่ะครับ โอเค แล้วทำไมตัวด้านล่างมันไม่ไปดันที่ห้องรับแขกด้วย โอเค เดี๋ยวผมลงไปที่ห้องรับแขกสักครู่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปดันให้มันเสร็จก่อน ก้อนนั้น ชีจะได้เกิดที่ห้องอื่นๆอีกนะครับ แล้วทำไมโดนจับอีกแล้วข้างบน โอ้ พยายามวิ่งหนีแล้วก็หายตัวไว้ก็ดีนะครับ มันสามารถเล่นได้นานพอสมควรเลยนะ แมวมันก็จะได้หาไม่เจอด้วย โอเค สองก้อนแล้วครับ ออกที่ห้องครัวอีกหนึ่งก้อนนะครับ ไปเลย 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 แมวหลับไปอีกแล้ว เพื่อนเราก็หลับไปอีกหนึ่งที <laughs> บุ๊กซิโร่ โอเค ตอนนี้ก็ดันแล้วสองก้อนนะครับ ก็ถือว่า เร็วอยู่ไหม ถือว่ากลางๆนะครับ เพราะว่า ถ้าจริงๆเจอแมวเล่นมันเป็นแล้วเขาเล่นโซนี่ พอเขาเล่นสูงเราจะเจอยากมากเลยนะ เราจะเล่นได้ยากมาก เพราะฉะนั้นก็ เจอแมวขาวต้องเล่นเกมไวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเล่นได้เลยนะครับ เพราะถ้ายิ่งแมวเวลเยอะนี่ยิ่งโหดมากเลยนะครับ แมวขาวสู้ยาก <laughs> โอเค เหลืออีกก้อนเดียว โอ้โห เราไปเกิดฝั่งซ้ายเลย เกิดสักไกลเลยนะครับ อยู่ที่ห้องใต้ดิน ยังไม่ได้ดันที่ห้องใต้ดินห้องเดียว โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเล่นก้อนนี้ดีกว่า หายตัวไว้ก่อน ว้าว เราไปตีมั่วอยู่ตรงนั้นด้วยนะ <laughs> โอเค ลากไป ดันเลยครับ จังหวะนี้ เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย ไปช่วยเพื่อนก่อน เอา เข็นมาทำไมอ่ะ โล่หายไปอีกแล้ว ไม่เป็นไร เนี่ยจริงๆไอ้ตัวเตานี้ช่วยได้มากเลยนะครับ ไอ้เครื่องเนี้ย เพราะว่าไอ้ของตัวแมวเนี่ย ถ้าสมมุติเกิดว่าเราโดนไอ้หัวใจเนี่ย ที่เวลาเราวิ่งเราลดเลือดเนี่ย ไอ้นี่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบ ตู้เย็น เศษแก้ว น้ำแข็ง สามารถช่วยได้เยอะนะครับ แต่จุดเนี้ยบางคนเขาลืมนะครับ ไอ้ตัวที่มันเป็นพวกความร้อนเนี่ย มันช่วยได้เยอะมากนะครับ นี่เนี่ย มึนไปดิ นี่ เอาดิมาดิ เอามาดิ สงครามลูกกอล์ฟอะมาดิกาปะล่ะ บวกปะล่ะ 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 ล้มไปดิ <laughs> ห้องนี้ลูกกอล์ฟโคตรเยอะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนีดีกว่าไปทางนี้ดีกว่าถ้ามันยังเคว้งอยู่เราแพ้นะครับ เดี๋ยวตาย โอเค ก็น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรแล้วนะครับเพื่อเราก็ใกล้ทำลายกำแพงได้แล้วนะครับหมดไปเยอะแล้ว เหลือกี่โอ้โหเหลืออีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยจะแตกแล้ว เรียบร้อย ส่วนบุ๊กซีโร่เราบินไปแล้ว bye bye โอเคเดี๋ยวเราก็วิ่งไปเข้าประตูแล้วกันนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะครับผม ชนะแน่นอน แมว ดึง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  ไป หายตัวไว้ก่อนนะครับกันไว้นะครับมันหลายๆอย่างมันจำเป็นที่จะต้องทำไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราพลาดมาตอนท้ายนี่มันเป็นอะไรที่หัวร้อนมากเลยนะ <laughs> โอเคไปเข้า อ่าเพื่อนเราอีกคนนึงใครก็ได้ครับเข้าอีกหนึ่งคนครับไปเออ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมซีซั่นนี้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะรีแรงแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกันนะโอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวอนุญาตไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวซีซั่นหน้านะครับผมไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า